ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณทีมบางกะปินะคะ มากันเยอะเหมือนกันนะ
นะ
เนี่ยหนึ่งคันรถตู้แล้วก็ขึ้นเครื่องบินมาด้วยนะคะ
เขียวกันหมดเลยเนาะ เขียวกันหมดเลย
พี่นันห้าร้อยขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณแม่สู่ขอบคุณครูติ๋วนะคะ ขอบคุณพี่นันขอบคุณแม่แม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทุกคนที่แจ้งมาหน้าไลฟ์ด้วย
เหนียวซับเหนียวซับใช่
ถ้าไม่เอ่ยชื่อใครขออภัยนะแม่นะ มันผ่านไปแล้วจำไม่ได้
เขียวเขียวเขียวเหมือนนี่เลย
เขียวเหนียวซับ
เนื้อที่ออกมานานๆแล้วอะเนื้อเก่า
เนื้อเก่า
ขอบคุณครับอ่าลายสีเขียวเหมือนกันนะสิ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมาลัย
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณกุหลาบขอบคุณแหวนขอบคุณพวงนะคะ
เป็นไงบ้างเราไปรอดท่านมา
มงกุฎนะคะ
ฮะ หัวปูด
คุยกับแม่ดอยแล้ว
หัวบวมเลยเหรอ หัวโน สีไปโดนหินไหมเนี่ย ฮะเป่ากระหม่อมหน่อย เพี้ย
เพียง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่า
แม่แม่คือที่หนึ่ง
หายแล้วหายแล้ว พาทัวร์ไม่ได้ไปไหนเลยหนูอะ ขอบคุณครับอ๋อและอันพาทัวร์ อ่าเป็นชื่อและอันพาทัวร์ อ่าเป็นอย่างนั้นเป็นเช่นนั้น อุปโลก อ่ะเพลงช้าๆกันบ้างนะฮะ มาตาอย่างนี้
อ่ะเพลงช้าแล้วนะ
นั่นแหละ ต้องมีเราต้องรักกันไว้
ส่งกำลังใจไปให้เห็นแล้วอันแล้วในไลฟ์อ่ะดูในไลฟ์นะพี่กุยนะ
ไม่ได้นอนเลยใช่ไหม นั่งอย่างเดียว
คิดถึงพี่กุยนะ พี่กุยคือเจ้าของโครงการประกายทองนะคะ ที่เราไปคลองสิบเอ็ดนะทุกคนค่ะ แล้วก็เจ้าของโครงการที่หาดใหญ่ด้วยนะจ๊ะ
นั่งหลับไปดิ ชาไปหมด
ใครสนใจบ้านประกายทองนะคะ
นั่งหลับชาไปหมด
ไป search ดูได้เลยนะจ๊ะ
บวมเลยเหรอ อันนั้นบวมประจำอยู่แล้วขานะ
มีแต่เพลงเพราะๆเนาะ
โนวิเตากะตอกิตอกะเส กาโม ไม่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ แจ้งหัวใจ ติดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอไม่เคยจะเพ้อมองใคร จากมาบางฟ้าได้เกิดสบตาแต่ใจ ไกลกัน ลมแรงกำนันฉันสั่นสะท้านใจ เธอเป็นหรือเปล่าโรคเฝ้าห่วงใย ทุกลมหายใจ ไม่ลืมสัญญาต่อกัน ที่ต่อกัน เศร้า สื่อละมง ลา จำได้ไหมน้องเราจะมีเราไปชั่วชีวัน คือสัญญาใจ ที่ไว้ชายเลคืนนั้นเก็บรอยความหวานฝังกลางใจฉัน เสมอ โดยเตากะตอกิตอกะเส กัง อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ จะนานจะไกล เชื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอ กับเธอทุกนาที ใจ
น้องหมอเขาบอกว่าเขาดูไลฟ์สดแล้วปลาไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้ล่ะ เราจะปิดเท่าไหร่ล่ะ <laughs> เขาดูไม่ได้หนูก็ไม่รู้แล้ว
อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ จะนานจะไกล เชื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอ กับเธอทุก นาที ใจ ขอบคุณครับ